เราจะเอาอะไรกับโลก ก็โลกไม่มีอะไร ก็โลกมันหลอกใช้เราเฉยๆ สุดท้ายทุกอย่างมันก็ว่างเปล่าเท่านั้น เมื่อเราเห็นความว่างเปล่า นั่นแหละคืออนัตตา มันไม่มีตัวมีตน คนโง่เท่านั้นที่จะกอดที่จะยึดมั่นกับความว่างเปล่าเหล่านั้น ยึดไปทำไม ยึดแล้วได้อะไร ก็ได้แต่ความว่างเปล่าไง แล้วจะเอาความว่างเปล่านั้นไปทำอะไรล่ะทีนี้ ท่านพ่อลีธรรมทโล ท่านได้กล่าวไว้ว่า สุขก็มาจากความทุกข์นั่นเอง ความจริงของสุขก็มาจากความทุกข์นี่แหละ ทุกข์ก็คือสุข เมื่อสุขเกิด ทุกข์ก็เป็นเงา เมื่อทุกข์เกิด สุขก็เป็นเงา ทั้งสุขทั้งทุกข์มันก็แอบแฝงกันอยู่ มันก็อยู่ในที่ที่เดียวกันนั่นแหละ เมื่อเราไม่เข้าใจเช่นนั้น มันจึงกลายเป็นกิเลสอันหนึ่ง คือกลืนอารมณ์นั่นเอง ความสบาย ความสงัด ความวิเวก ความเย็นอันลึกซึ้งจับใจเกิดขึ้น แล้วก็เพลินไปในอารมณ์นั้นๆ คือติดอยู่ในนามธรรมอันพอใจนั่นเอง
水稲用除草剤の研究開発、その裏側に迫る。
冷蔵保存しておくと。
種子を冷蔵保存。
本当にいるみたいです。
日本全国の気象を再現。多年生広葉雑草に強いアルテア。
ท่านผู้รู้ได้บอกไว้ว่า นาทีทองเมื่อล้มตัวลงนอน นาทีทองช่วงหนึ่ง คือเมื่อเราล้มตัวลงนอน น้อยนักที่จะหลับได้ทันที มักจะนอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีค่า เพื่อที่จะตามดูจิต ดูความคิดไปเรื่อยๆ ดูการเกิดดับ เกิดดับ จิตจะได้บริหารสติ มีกำลังของสติเพิ่มขึ้นเอง จนหลับไปเอง สมาธิจะเกิดตอนหลับได้ จิตจะสว่างแจ่มใส เดินจิตพิจารณาต่อเอง ปัญหาเรื่องขัดข้องที่ค้างคาใจ จะมีคำตอบให้ตอนนอนหลับ นี่แหละจึงเรียกว่าช่วงเวลานาทีทอง เราจงอย่าปล่อยช่วงเวลานี้ให้เสียเปล่าประโยชน์ไป อย่าไปเสียเวลาคิดจับผิดใคร เอาเวลาอันมีค่ามาจับผิดมาแก้ไขตัวเรา ใครเขาจะผิดจะถูกก็ปล่อยเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเราคือโอปนยิโกน้อมเข้ามาอบรมจิต อย่ามัวแต่ไปสนใจกับเรื่องของคนอื่น คำว่าคน แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครสูงใครต่ำหรอก ทุกคนก็มีที่สิ้นสุดที่จบด้วยกันเหมือนเหมือนกัน ไม่มีใครสูงส่ง ไม่มีใครต่ำต้อย ที่มันสูงมันต่ำก็เพราะว่าใจผู้นั้นมันสูงและมันต่ำเท่านั้น ใครคิดว่าเขาสูง ก็ปล่อยให้เขาสูงไป มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา แต่ถ้าเราไปเกี่ยว มันจะมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้น อารมณ์โกรธไง ในโกรธมันมีแค้นเคือง มันมีอิจฉา ริษยา แฝงอยู่ในนั้น ถ้าเราไม่มีสติ ไม่เคยฝึกสติ ไม่มีทางที่จะรู้ทันมันได้หรอก หลวงพ่อชาสุภัทโทท่านจึงได้บอกไว้ว่า อีแร้งบินได้สูงสูง แต่เวลามันหิว มันก็โฉบลงมากินหมาเน่า เหมือนกับคนมีการศึกษาสูง แต่พอตัณหามันเกิด ก็ทำอะไรต่ำๆ เหมือนกับคนไม่มีการศึกษาเลย เหมือนอีแร้งไหมล่ะ คนกบ